มานี่ครับเป็นมะนาวยักษ์นะครับนี่ ตอนกิ่งไว้เนี่ยให้ดูนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ นี่พามาดูรอบๆดกมาก ลูกออกเยอะมากเลยอันนี้ จะตัดกิ่งนะครับผม ออกยังเนี่ย ยังไม่ออก
ออกแล้วค่ะ เนี่ยตัดสิ
เนี่ยฮะ
เออ ตัดเลยค่ะ
หนึ่งกิ่งสิบกิ่ง
มาใส่
ออกแล้วออกแล้ว
คนนู้นก็มี
สองกิ่ง
มาทางนี้ค่ะ
ไปกัน
มาทางนี้ตาม
ป้ามาทางจุงป้า
ตามมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องตัดยาวขนาดนั้นค่ะ นี่กิ่งค่ะ
นี่ครับดูลูก ลูกใหญ่มากจะให้ดู
นะคะกำลังออกลูกเลยค่ะ ปลูกไปออกลูกไปค่ะ
เก็บมะนาวไปเดี๋ยว เอามะนาวไปเอามะนาวไป
นี่นี่ลูกนี้ใหญ่มาก
กินมะนาวไปเดี๋ยว
นี่นี่ตรงนี้ต้นนึง เอา
พอแล้ว
นี่อ่ะพอแล้ว นี่กิ่งนึงเนี่ย
มีมีสองใบอ่ะ
พอแล้วอ่ะพอค่ะ
สองอันอ่ะ
เดี๋ยวค่อยตัดมา
สองอันอ่ะตัดอ่ะ
เนี่ยพอ
ตัดสองอัน
พอพอ
ตัดอีกอันหนึ่งเดี๋ยว อีกอันหนึ่งก็
นี่ครับ อันนี้ตอนกิ่งพันธุ์มะนาวยักษ์ไว้นะครับนี่จะให้ดู ลูกเยอะมากนะครับกำลังออกลูก
นู่นก็มี
นี่ดูลูกเท่าหัวลอตโต้เลยอ่าใส่ไป นี่ครับ อันนี้ก็จะเก็บ นี่ครับลูก
เอาลูกนี้ได้
เอายังไม่แกะเดี๋ยวเอาลูกแกะไปเรื่องเดี๋ยวพ่อดูกัน นี่ครับจะให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ลูกใหญ่มาก เยอะมากนะครับตอนนี้ดกมากตอนนี้ มะนาว
วางน้องก็มีนะพ่อ
นี่ ลูกใหญ่ ตรงนู้นอีก นี่ครับมะนาวยักษ์ สำหรับไปใส่น้ำยำน้ำอะไรนะครับบีบ
แม่คนนั้นมีมะนาวอยู่นะ แม่มะนาวแบบ มะนาว มะน ตรงนี้แต่มะนาว
เอาไปเถอะดีตัดไปได้
นี่มันมะนาว นี่มะนาว
นี่ครับไปเก็บ
นี่รากงอกแล้วเนี่ย
นี่ครับลูกเยอะมากจะให้ดู
อ่ะพอค่ะ คือ ถ้าตัดทิ้งไว้ไหน
โต๊ะหล่นไปเก็บไหมหล่นไปนี่ละ
นะ
นู่น
อืมของพี่โดเขาสองกิ่ง ตอนให้สอ
นี่อันนี้ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่ เพราะลูกมันใหญ่
อันนี้อันนี้ยังไม่แก่อันนี้
พี่โด โดตัดเลยป่ะเนี่ย
นะ
ใช้ของคูโดสองกิ่ง เนี่ยรากงอกแล้วคูโดเมื่อไหร่จะมากันเนี่ย สองสามกิ่งเนี่ยคูโดตอนเนาะ
โอ้ลูกใหญ่มาก นี่
นี่นี่ฉันตอนไหมนี่ พอละ
พอละพอละเดี๋ยว
เดี๋ยวมาคราวหน้ามาหนึ่งสองสามเนี่ยกัน
อ่า
ไอ้คูโดตอนไม่สี่กิ่งของฉันเนี่ยอีกสาม
อืม
อีกสองกิ่งนะมันยังมีรากงอก
นี่ครับดกมากนะครับ
นี่กิ่งตอนนั้น
มะนาวยักษ์นะครับผม
หลายกิ่งมีรากแล้วนะพ่อ ได้ ฮะ ได้ต้น ลูกก็ได้